สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ฝั่งของคุณนะคะ 8 ดาบ 3 ถ้วย 4 ไม้เท้านะคะ 4 ดาบ แล้วก็ Devil นะ โอเค ในฝั่งของคุณนะคะ มีเกณฑ์จะได้พบเจอคนใหม่ๆนะคะ เจอคนใหม่ๆผ่านงานสังสรรค์ งานแต่งงานนะคะ งานแต่งงาน งานสังสรรค์ ผับบาร์ สถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารนะคะ หรือจะเป็นร้านอาหาร หรือว่าจะเป็นร้านอาหารริมน้ำ พวกคาเฟ่ก็เป็นไปได้นะคะ แต่แนะนำว่าจากไพ่เนาะ มองว่าเป็นที่ที่คุณไปกับเพื่อนคุณ ไปกับเพื่อน ไปกับฝูงนะคะ โอเค ในที่นี้สิ่งที่คุณจะได้เจอคนใหม่ แต่มีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะคนใหม่เข้ามาเนี่ย อาจจะเข้ามาในลักษณะของความลุ่มหลงนะคะ ความฉาบฉวยเข้ามาแล้วก็ผ่านไปยังไม่ได้เข้ามาในลักษณะที่จะมั่นคงเกี่ยวกับความรักหรือความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ตัวคุณเองก็ดูเหมือนใจคุณก็ยังกล้าๆกลัวๆที่จะเปิดใจเหมือนกันนะคะ บางคนในที่นี้นะคะ อาจจะยังมีแผลเก่าเกี่ยวกับคนรักเก่าหรือความรักที่ผ่านมาบ้าง เป็นช่วงที่คุณต้องการที่จะพักผ่อนตัวเองนะคะ คลีนตัวเอง เยียวยาจิตใจตัวเองนะ โอเค ต่อไป สถานการณ์ความรักของคนในใจและกันเผื่อใครมีคนในใจนะคะ คนคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะในช่วง 1-15 ตุลานะคะ สถานการณ์ความรักของเขาคนคนนี้ชาวธาตุดินนะคะ เด่นมากๆ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ความสัมพันธ์ของเขานะคะ ดูเหมือนคนคุยของเขาหรือคนที่กำลังดีลด้วยเนี่ย อาจจะต้องการอะไรบางอย่างที่เขาให้ไม่ได้หรือเขายังไม่พร้อม ยังไม่สนใจ มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการ commitment นะคะ การ commitment ก็คือการคบเป็นแฟนหรือตั้งสถานะที่ชัดเจนในเรื่องราวของการขยับความสัมพันธ์นะคะ ไปอีกขั้นหนึ่ง แต่ดูเหมือนฝั่งตัวเขานั้นนะคะ ยังไม่พร้อมนะ ยังแบบลั้นลา ยังรู้สึกว่ายังรักอิสระ ยังไม่พร้อมกับการที่ถูกจำกัดนะคะ มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เนาะ โอเค แล้วตัวเขาก็ดูจะมีตัวเลือกอยู่เหมือนกันนะ เป็นอีกข้อหนึ่งของความไม่พร้อมที่จะ ตอบสนองต่อคนคุยที่พิเศษของเขานะคะ ต่อไปนะคะ คนคนนี้เขาคิดและรู้สึก ยังไงกับคุณบ้างในวันที่ 1-15 นี้นะคะ Page of Pentacles 6 ไม้เท้า 9 เหรียญ Magician สำหรับตัวเขาเองนะคะ ก็มีคิดถึงหรือนึกถึงอยู่บ้าง แต่ตัวเขาอะ เขาสนุกสนานกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขาซะจนโฟกัสในเรื่องราวที่ผ่านมาน้อยมากๆนะคะ โฟกัสเรื่องของคุณค่อนข้างน้อยนะ เขา enjoy กับชีวิต สนุกสนานกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเขามากกว่า นะคะ ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สี่ดาบ รู้สึกว่าคนรอบข้างเราก็ไม่ได้ support เรื่องนี้นะคะ ไม่ได้ support ในเรื่องราวที่จะให้คุณคิดถึงหรือ วนกลับมาคุยกันกับเขานะคะ แล้วคุณก็รู้สึกได้ว่าฝั่งเขาเองก็ดูจะมีกำแพงบางอย่างเกี่ยวกับคุณเหมือนกัน หรือบางคนในที่นี้มีการปิดกั้น มีการบล็อก นะคะ ซึ่งกันและกันเนาะ ตัวคุณเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาของการพักจิตพักใจ สงบจิตสงบใจ ประมาณว่าเยียวยาใจตัวเองให้ข้ามผ่านช่วงเวลา ที่ผ่านมาหรือใจที่มันยังมีแผลอยู่เหลือ 20 หรือ 10% ก็อยากที่จะ ให้มันแบบ complete นะคะ เพื่อที่จะ move on ได้อย่างเต็มที่ โอเค บทสรุป 3 ดาบนะคะ 2 ไม้เท้า แล้วก็ 10 ถ้วยนะ ดูเหมือนกับว่าถ้าเป็นความรักที่ จะโอเคหน่อย มองว่าอาจจะต้องรอในช่วงของไตรมาสต่อไปนะคะ มองว่าจะเป็นความรักทางไกล ความรักที่เจอจากโลกออนไลน์นะคะ โลกออนไลน์ก็พวกแอปพลิเคชันต่างๆ หรือเป็นชาวต่างชาตินะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องเยียวยาจิตใจไปก่อนเนาะ ส่วนไพ่ความรักนะคะ Retreat นะคะ การห่างออกมาจากคนรักเก่า การเลิกลาจากคนเก่า มองหาความรักดีๆ ใจคุณจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกันหรอกว่าคุณไม่พร้อมจะเจอคนใหม่ คุณแค่ต้องการคนที่ จะเข้ามาเป็นรักแท้ เป็นความรักที่ดีให้กับตัวคุณ เป็นคนที่จะมีเคมีที่ดึงดูดและก็เข้ากันได้จริงๆ ซึ่งในช่วงนี้มีเข้ามาแต่ก็ยังไม่ใช่คนที่ คุณเล็งเอาไว้หรือเป้าหมายของคุณนั่นเองนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะ Queen of Swords นะคะ Emperor King of ต่างคนต่างมีอีโก้ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมีทิฐิ นะคะ ไม่มีใครยอมใคร จะเปิดปากคุยจะคุยกันก็รู้สึกว่า ปากไม่ตรงกับใจ รู้สึกอย่างหนึ่ง แสดงออกอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง ตัวคุณก็เป็น ตัวเขาก็เป็น ดังนั้นสิ่งที่คุณได้รับ energy จากสถานการณ์ในช่วงนี้มันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะหม่นหม่นหมองหมองหดหู่นะคะ แสดงออกก็ไม่ได้ เราต้องพยายามแบบนิ่งนะคะ ใช้ความนิ่งหรือมีความเงียบเข้ามาแทรกกลางของความสัมพันธ์ในช่วงปลายๆของไตรมาสนี้นะคะ หรือคำทำนายเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยกันรู้เรื่อง มีคนที่จะวางทิฐิหรืออีโก้ลงนั่นเองนะคะ ต่อไป ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง คนคุยของคุณ3ดาบ 3ถ้วยนะคะ Ace of Pentacles Hangman เขารู้สึกว่าเขายังให้โอกาสความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ แต่ตัวเขาเองก็รู้สึกว่า มันก็ไม่โอเคอะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่างคนต่างไม่ยอมกันแล้วเราจะเข้ากันได้ไหม เราจะเข้ากันได้หรือเปล่าเขา และยิ่งโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะ ถ้ามีคนเข้ามา ถามว่าเขาจะแคร์ ไหม เขาไม่ได้สนใจจะโฟกัสเกี่ยวกับคนใหม่เลย มีคนเข้ามาแต่เขาไม่ได้สนใจเนื่องจากมัวแต่คิดในเรื่องราวของตัวคุณนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ ระหว่างคุณช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อ ความคิด เขา พอสมควรนะคะ ต่อไปนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 10ถ้วย ดูเหมือนเขาต้องการที่จะ commitment นะ โอ้โห 3ใบขึ้นมานี่คือแบบใช่เลยนะคะ เขาต้องการการ commitment นะคะ เขาต้องการความรักที่ชัดเจน เขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าปากหนักนะ อาจจะปากไม่ตรงกับใจ หรือต่างคนมีอีโก้ เขาเห็นว่าคุณมีทิฐิหรือมีอีโก้ มีความแบบ นะ นิดนึงเขาก็ไม่กล้าที่จะ แสดงออกกับความรู้สึกที่เขามีทั้งหมด ก็มีกักกักความรู้สึกอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดทั้งมวลดูจากไพ่แล้ว ถ้าคุณต้องการคนที่จะ commitment ก็คงจะเป็นคนนี้นะคะ ชาวธาตุดินนะ ค่อนข้างเด่น ธาตุดิน ธาตุลมนะคะ มังกร พฤษภหรือกันย์ กุมภ์เมถุน หรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ต่อไปฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ Page of Swords ตัวคุณต้องการการแสดงออก ตัวคุณต้องการเห็นบางอย่าง คุณต้องการได้ยินคำหวานๆบ้างนะคะ หรือคำพูด หรือท่าทีที่แบบ มีความโรแมนติกอะอยากจะมีโมเมนต์หวานๆ โมเมนต์แบบ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ้างจากเขา แต่เรารู้สึกว่า หรือว่าตัวฉันเองก็ ก็มีความแบบ ทำให้เขาไม่กล้าแสดงออกด้วยหรือเปล่าเราก็มีความรู้สึกคิดแบบนั้นเหมือนกันแต่ นะคะแต่ความคิดนี้มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากจนบางทีเราอาจจะมองข้าม ข้อผิดพลาดตรงนี้ไปนะคะ ต่อไปนะ ข้อความจากเขานะคะถ้าช่วงนี้นะคุณดูแบบเงียบๆกับเขานะคะแต่ว่าคุณดูมีความสุขคุณดู happy กับคนอื่นๆเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคนะเกิดอาการหึงหวงเขามองว่าเดี๋ยวเราจะได้กลับมาพูดคุยกันได้ดีอีกครั้งในที่นี้อย่างที่บอกนะคะช่วงไตรมาสหน้าเนาะเรื่องปลายไตรมาสเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้มีการพูดคุยเคลียร์ใจกันนะคะ หันหน้าเข้ามามีคนลดทิฐิมองว่าน่าจะเป็นตัวเขาเขารู้ว่าในหลายๆครั้งหรือในบางทีเนี่ยตัวเขาก็มีการข้ามเส้นคุณไปบ้าง นะคะทำอะไรบางอย่างที่ข้ามเส้นคุณไปบ้างอาจจะทำให้คุณไม่พอใจหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะการประชดประชันใดๆบทสรุปนะคะ8ถ้วย ช่วงนี้นะคะมีความห่างเหินอาจจะมีความเงียบมีความรู้สึกตึงจากการแบบมองหน้ากันไม่ติดหรือไม่อยากจะคุยไม่อยากจะพูดอะไรนะคะแต่ก็จะมีการ พูดคุยกันนะคะมีการพูดคุยกันหลังจากนั้นนะคะจะมีคนที่จะหันหน้ามานะคะหันหน้าแล้วก้าวเข้ามายอมอ่อนยอมเอาตัวเองเนี่ยเป็นตัวเล็กๆเล็กกว่าความสัมพันธ์หรือเล็กกว่าตัวคุณ นะคะ จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะขอให้มองในมุมบวกนะคะ มุมบวกของฝั่งเขามุมบวกของฝั่งเราข้อดีของกันและกันระหว่างคุณกับเขามี passion ค่อนข้างเยอะหรือคนคนนี้ มี passion ระหว่างคุณเยอะนะคะ retreat ก็คือช่วงนี้ อาจจะมีความห่างเหินไปบ้างหรือมีความเงียบไปบ้างในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะโอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนรักนะคะไพ่ในฝั่งคุณนะสถานการณ์9ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้า อาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้ไม่พูดไม่คุยไม่เคลียร์มีการ ห่างออกมานะคะความเงียบหรือบางคนอาจจะมีการบล็อกกันก็จะได้รับการปลดบล็อกนะคะจะหันหน้าเข้ามามีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกันได้นะคะต่อจากนี้น่าจะเป็นเรื่องราวที่ ค่อนข้างที่จะมีความเคลียร์มากขึ้นระหว่างคุณกับเขาสถานการณ์เป็นเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเนี่ย อาจจะมีความขาดหายอยู่บ้างก็ค่อยมาเติมเต็มหลังจากนี้แต่ช่วงเนี้ยเป็นช่วงสถานการณ์ที่เริ่มกระเตื้องดีขึ้นแล้วนะคะในฝั่งของคุณอาจจะดีกับคนที่เป็นชาว ธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือ ดาวศุกร์นะคะ แต่คุณเองก็ยังมีอะไรในใจที่ยังคงเก็บไว้ อาจจะเป็นคำพูดหรือความรู้สึกบางอย่างที่ยังไม่ได้แสดงออกให้เขาเห็นทั้งหมดนะคะ ต่อไป สถานการณ์ความรักในฝั่งของคนรักของคุณนะคะ 3 ดาบ The Star นะคะ Strength Queen of Swords นะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ โอเค ในฝั่งของเขานะ อาจจะรู้สึกว่ามันก็พยายามที่จะเคลียร์นะ แต่เขามองว่าคุณยังมีฟอร์มบางอย่างอยู่ ที่อย่างที่บอกว่าคุณมีอะไรในใจที่เก็บไว้ยังอาจจะพูดไม่หมดหรือเลือกที่จะเก็บเอาไว้ในใจนะคะ หรือในความรู้สึก แล้วเขารู้สึกว่าอันนั้นน่ะ มันอาจจะมีท่าที ออกมาในฝั่งคุณที่ทำให้เขารู้สึกว่าตกลงคุณโอเคแล้วใช่ไหม กับเรื่องราวที่ได้รับการเคลียร์ใจกันไปต่างๆนานาเนี่ย คุณกลับมาโอเคแล้วใช่ไหม เขารู้สึกว่าบางทีมันดูตึงๆไปบ้างนะคะ อาจจะด้วยโดยพฤติกรรมบางอย่างที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ ตัวเขาเองพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ หรือพยายาม balance ความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุดนะคะ หรืออะไรที่เขาเคยทำผิดพลาดไป เขาก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่โอเคขึ้นดีขึ้นนะคะ ต่อไปนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 7ไม้เท้าเห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณน่ะก็ยังมีท่าทีที่แข็งๆอยู่บ้าง หรือยังมีท่าทีที่มีกำแพงกับเขาอยู่บ้าง เขากังวลเรื่องนี้นะ คือมองว่าถ้าเรากลับมาพูดคุยกันแล้วก็ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง เราเดินหน้ากันต่อ เรามองไปที่อนาคต มองไปที่ปัจจุบันและอนาคตดีกว่าไหมนะคะ ต่อไปนะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา โอเค Empress คุณให้โอกาสเขา คุณให้โอกาสความสัมพันธ์ คุณก็ยังมีท่าทีที่ดูแบบ บางทีก็เหมือนจะแคร์ คือคุณแคร์เขา คุณรักเขา แต่มันมีท่าทีที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือมันเผลอออกไปนะคะ ของความเป็นอีโก้ หรือมันเป็นแบบนิดนึงอ่ะ มีฟอร์มนิดนึงในฝั่งของคุณนะคะ แต่ใดๆคุณก็ต้องการที่จะเห็น การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เขาพูดเอาไว้ ท่าทีของเขาหรือพฤติกรรมต่างๆนะคะ ในลักษณะที่ดีขึ้น อย่างที่เขาบอกเอาไว้ หรือได้สัญญาหรือได้พูดอะไรเอาไว้ก็ตาม ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เขารู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ เขาปิดบังตัวตนจริงๆ หรือเขาเรียกว่ามันก็มีบางอย่างที่อยู่ในใจ แต่เขาเลือกที่จะไม่อยากพูดมันออกไปดีกว่านะคะ เลือกที่จะสังเกตหรือเลือกที่จะให้เวลากับคุณนะคะ มันอาจจะ ยังเพิ่งเคลียร์กัน คุณอาจจะต้องการเวลานิดนึงในการปรับจูนตัวเองนะคะ กลับมาอยู่ในจุดที่ เป็นปกติอีกครั้งนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป 9ไม้เท้า การปิดกั้น การบล็อกกัน การมีกำแพงต่อกัน การไม่พูดคุยกัน จะได้กลับมา happy ใช้เวลาปรับความเข้าใจอย่างมีความสุข แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันก็ยังมีสถานการณ์จากฝั่งเราหรือท่าทีจากฝั่งเราที่มีความ ดูตึงๆอยู่หรือยังดูแบบแข็งๆอยู่บ้างนะคะ โอเค ไพ่ความรัก make the effort นะคะ chemistry นะคะ เคมีที่จะกลับมาเข้ากันได้หรือ กลับมาแบบ คลิกกันอีกครั้งนะคะ การได้ support กันและกัน การได้ทำอะไรบางอย่างให้กับความสัมพันธ์นะคะ ที่จะมีความเคลียร์ความชัดเจนมากขึ้นนะคะ แต่ไพ่ก็มีการเตือนว่าสิ่งบางอย่างที่เรายึดติด ยึดถือเอาไว้นะคะ บางอย่างที่มันทำให้เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ อาจจะต้องปล่อยวาง รู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางมันบ้างเนาะ โอเคค่ะ part คลิปของเมถุนนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ